โอเค โอเคไหม โอ้ยมักแห้งอ้ายมักแห้ง อ้ายมักแห้งไทยอุดรมักไงงัว ไงไอตี้ก็เล่นไปติละลูก เล่นไปเล่นน้ำอ้ายไป <laughs> เรียนแซงตะนาเลย เรียนแซงตะนาคักคุณอ่ะไปแล้วเก่งคัก คุณอ่ะคุณอ่ะ <laughs> โอ้ยเก่งเนี่ย <laughs> เก่งคัก
ปูนเต็มเลย
พอตี้ขึ้นรถน้ำหนักไพ่บ่ลูก ไป <laughs> ไอตี้คือบ่ไหวดอก <laughs> บ่ใช่ทางตี้ บ่ใช่ทางตี้ ชอบไหมครับ
ปตี้ไม่ไหวเหรอ
ปาร์ตี้ไม่ไหวแล้ว อ่ะหนูวิ่งไล่เลยทีนี้
ปตี้บอกว่าไหวไง
พอตตี้ไม่ไหวแล้ว พี่เคโอเคไหมครับ ชอบไหม
ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดู ก็อย่าลืมไปดู part หนึ่งก่อนนะ
โอเค มี part หนึ่งด้วย
part หนึ่งก็จะแบบ อาจจะหัวเราะทั้งครอบครัวหน่อยนะ
อ่าฮะ
ไป
<laughs> ปัตตี้ไม่ไหวแล้วเหรอปัตตี้อ่ะ <laughs> โอ้ยนักเลง <laughs> ขี้โก ขี้โกปันโคกดี
วันนี้ปัตตี้ไม่ค่อยปวดหัว
โอ้
เนาะ
ยปัตตี้ปัตตี้
ปกติปัตตี้ก็ไล่บ่อย
ปัตตี้ก็ไล่อยู่โอ้ย แต่วันนี้พอตตี้เหนื่อยใช่ไหม
ขึ้นเปล่า
ปวดหัว
โอ้พอตตี้ปวดหัว